สแกนข่าวร้อนสกัดข่าวลวงล้วงลึกความจริง สวัสดีครับผมนวัสกรสอนสนะกับรายการสแกนข่าวร้อนครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เริ่มแถลงรายละเอียดโครงการแจกเงินให้ประชาชนเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ โดยมีเนื้อหาสรุปได้ว่า รัฐบาลเนี่ยจะมีการอัดฉีดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจรวมมูลค่า หกแสนล้านบาทนะครับผ่านโครงการดิจิทัลวอลเล็ต ห้าแสนล้านบาทครอบคลุม ห้าสิบ ล้านคนนะครับแล้วก็อีก หนึ่งแสนล้านบาทในกองทุนเพิ่มขีดความสามารถ พอแถลงออกมาแบบนี้ครับหลายต่อหลายคนที่ได้รับข้อมูลก็รีบดีใจกันไปกันใหญ่เลยนะครับ แต่ช้าก่อนครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าอาจจะมีบางคนที่ต้องดีใจเก้อ เพราะเงินดิจิทัลที่จะแจกในเดือนพฤษภาคมปีหน้านั้นนะครับไม่ได้แจกทุกคนครับทีนี้เขามีเงื่อนไขหรือว่ามีหลักเกณฑ์อะไรบ้างมาติดตามกันได้ในสแกนข่าวร้อนวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ สำหรับโครงการดิจิทัลวอลเล็ต จะแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับพี่น้องประชาชนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปครับคุณผู้ชมครับนะครับที่สำคัญเรื่องของเงินเดือนนะครับก็คือจะต้องมีเงินเดือนเนี่ยน้อยกว่า เจ็ดหมื่น บาทหรืออีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือเงินฝากทุกบัญชีเนี่ยรวมกันเนี่ยนะครับน้อยกว่า ห้าแสน บาทนั่นเองนะครับอันนี้เขาบอกว่าสามารถที่จะใช้จ่ายได้ในระดับอำเภอนะครับที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในช่วงเวลาระยะเวลา หก เดือนนะครับพอได้รับสิทธิ์ปุ๊บช่วง หก เดือนเนี่ยจะต้องเปิดใช้สิทธิ์นะครับต้องบอกว่าเงินนี้จะไม่มีการนำไปเทรดบน Exchange ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดหลักทรัพย์ตลาดคริปโตใดๆทั้งสิ้นแต่เงินตัวนี้นะครับ จะมีที่มาจากเงินบาทครับเป็นเงินบาทแล้วก็มีมูลค่าเป็นเงินบาทนั่นเองมีเงื่อนไขในการใช้งานนะครับเพื่อที่จะให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจสูงกว่าการอัดฉีดทุกครั้งที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเงินหนึ่งบาทในโครงการนี้ก็คือหนึ่งบาทในกระเป๋าเงินของทุกคนที่จะสามารถใช้จ่ายได้นั่นเองนะครับ โครงการนี้ต้องบอกว่าจะให้มีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ทั้งร้านค้าแล้วก็ยืนยันสิทธิ์ของพี่น้องประชาชน เรื่องของเงื่อนไขซื้ออะไรได้นะครับมาดูรายละเอียดกันตรงนี้ครับจะได้ชัดๆกันเลยในวันนี้ พี่น้องประชาชนเขาบอกว่าสามารถที่จะใช้ซื้อสินค้านะครับทั้งเรื่องของอาหารเครื่องดื่มสินค้าอุปโภคบริโภคได้เท่านั้นนะครับอันนี้แต่สิ่งที่ไม่สามารถซื้อได้มาดูกันอันนี้เยอะหน่อยนะครับคุณผู้ชมดูดีๆนะครับ สิ่งที่ไม่สามารถซื้อได้นะครับก็คือไม่สามารถที่จะใช้ซื้อสินค้าออนไลน์ได้นะครับไม่สามารถซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบกัญชากระท่อมพืชกระท่อมแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากกัญชาและพืชกระท่อมได้นะครับไม่สามารถที่จะใช้กับสินค้าประเภทบริการได้นะครับไม่สามารถนำไปซื้อพวกบัตรกำนัลบัตรเงินสดทองคำเพชรพลอยอัญมณีนะครับ แล้วก็ไม่สามารถนำไปชำระหนี้ได้นะไม่สามารถจ่ายค่าเทอมค่าเรียนได้นะครับไม่สามารถนำไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์หรือว่าซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติได้นะครับ แลกเป็นเงินสดก็ไม่ได้นะครับหรือว่าจะแลกเปลี่ยนในตลาดต่างๆก็ไม่ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ ส่วนเรื่องของประเภทร้านค้ารายละเอียดจะเป็นแบบนี้ครับมาดูกันร้านค้าร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการได้ก็คือว่าขอชี้แจงให้ชัดเลยว่าเขาจะใช้ซื้อสินค้าได้ทุกร้านค้านะครับไม่ได้จำกัดแต่ร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีการไปจดแวตนะฮะร้านค้ารถเข็นร้านโชห่วยร้านค้าที่อยู่บนแอปเป๋าตังอันนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับแต่ต้องมีการลงทะเบียนรับสิทธิ์นั่นเองและร้านค้าที่จะนำเอาเงินดิจิทัลนี้ไปขึ้นเป็นเงินสดออกมาได้นั้นจะต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีเท่านั้นครับอันนี้เดี๋ยวผมขอสรุปตรงนี้ให้ฟังนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าเราจะต้องแยกเงื่อนไขระหว่างคนที่ใช้เงินดิจิทัลกับร้านค้าที่ได้รับเงินดิจิทัลนะครับ ผู้ใช้เงินดิจิทัลเนี่ยก็คืออย่างที่บอกสามารถที่จะไปใช้จ่ายได้ทุกร้านเลยนะครับไม่ว่าร้านค้านั้นเนี่ยจะอยู่ในระบบภาษีหรือไม่นะครับอันนี้เคลียร์นะคือทุกคนสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับได้ทุกร้านค้าไม่จำเป็นว่าร้านนั้นจะต้องอยู่ในระบบภาษีแต่ถ้ามาดูประเภทร้านค้า ร้านค้าเขาบอกว่าจะนำเอาเงินดิจิทัลที่ได้มาแล้วก็จะเอาไปขึ้นเป็นเงินสดได้เนี่ยร้านนั้นจะต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้น หลายคนก็เลยถามว่าอ้าวและถ้าร้านค้าของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในระบบภาษีล่ะจะทำอย่างไรนะครับอันนี้ก็จะมีทางออกว่าพ่อค้าแม่ค้าก็จะสามารถนำเอาเงินดิจิทัลที่อยู่ในระบบของเราเนี่ยนะครับไปใช้แทนเงินสดได้เอาไปใช้ทำอะไรบ้างก็ไปซื้อวัตถุดิบต่างๆมาเป็นต้นทุนในการซื้อข้าวของในร้านของเราเพื่อจะนำมาหมุนเวียนในร้านนั่นเองอ่าตรงนี้ต้องเข้าใจกันแบบนี้นะครับโดยสรุป นโยบายทั้งหมดนี้นะครับเขาบอกว่า จะส่งผลดีต่อประเทศในสองด้านด้วยกันหลักๆด้านที่หนึ่งครับแน่นอนเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศในระยะเวลาสั้นนะครับโดยมีพี่น้องประชาชนทุกคนทุกภาคส่วนเนี่ยเป็นกลไกสำคัญ ผ่านการบริโภคแล้วก็การลงทุนนั่นเองนะครับ อีก เรื่องหนึ่งนะครับด้านที่สองเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการวางโครงสร้างพื้นฐานเพื่อนำไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัลแล้วก็ e-government นั่นเองนะครับซึ่งเป็นการวางแผนแล้วก็แก้ไขปัญหาในเชิงโครงสร้างของประเทศในระยะยาวนะครับ โดยเงิน ทุนที่จะนำมาใช้ในครั้งนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าจะมีการออกพรบเป็นวงเงินเนี่ยห้าแสนล้านบาทนะครับโดยให้กฤษฎีกาไปดูรายละเอียดเพื่อให้รัฐบาลเนี่ยกู้เงินในจำนวนดังกล่าวมานะครับเพื่อเสนอต่อรัฐสภาโดยจะมีการระบุจุดประสงค์ของการกู้เงินให้ชัดเจนและคาดว่ารัฐสภาก็จะให้การอนุมัติรวมทั้งจะไม่ส่งผลกระทบต่อวินัยการเงินการคลังนะครับเขาก็จะมีการเอาแอปเป๋าตังที่เราเคยใช้เนี่ยนะครับมาใช้ในการแจกเงินดิจิทัลโดยมีระบบเพิ่มเข้ามาเขาเรียกว่าเป็นระบบบล็อกเชนนะครับอยู่เบื้องหลังแล้วก็จะใช้เวลาในการให้กฤษฎีกาเนี่ยตีความข้อกฎหมายต่างๆในปลายปีนี้ครับจากนั้นจะนำเข้าสู่สภาช่วงต้นปีหน้าและเปิดให้พี่น้องประชาชนเนี่ยใช้ได้ประมาณเดือนพฤษภาคมปีหน้านั่นเองนะครับ ท่านนายกยังได้มีการกล่าวย้ำนะครับว่าอันนี้ ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่การสงเคราะห์ประชาชนผู้ยากไร้แต่อันนี้เป็นการเติมเงินลงไปในระบบเศรษฐกิจผ่านสิทธิ์การใช้จ่ายเพื่อให้ประชาชนมีบทบาทร่วมกับรัฐบาลหรือว่าเป็น partnership นะครับในการที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศในขณะที่ยังมีการรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐทุกประการ นายกเศรษฐาเลยขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนที่ได้รับสิทธิ์ร่วมกันใช้จ่ายด้วยความภาคภูมิใจนะครับโดยทุกคนเนี่ยล้วนเป็นผู้ร่วมสร้างการเจริญเติบโตแล้วก็ความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับประเทศของเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ และทั้งหมดนี้ครับคือสแกนข่าวร้อนในวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ชื่อว่า News NBT ทู เอช ดี นะครับหรือ search ไปเลยนะครับสแกนข่าวร้อนและคลิกลิงก์ต่อไปได้เลยแล้วกลับมาพบกับสแกนข่าวร้อนได้ใหม่ทุกวันหลังข่าวภาคค่ำแบบนี้อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ